วันนี้เรามาพูดถึงข้อดีเน้นๆของเจ้าตัว Haval H6 กันดีกว่าครับ เผื่อใครหลายคนนะครับกำลังมองเจ้าตัวนี้อยู่ คลิปก่อนนะครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับข้อเสียเรียกว่าเป็นข้อจำกัดของเจ้าตัว Haval H6 ดีกว่าครับ แต่ย้ำนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาโจมตีแต่อย่างใด แค่พยายามเป็นกลางครับให้เห็นข้อดีในคลิปนี้และก็ข้อจำกัดในคลิปที่เคยลงไว้ เพื่อนๆหลายคนนะครับจะได้มีข้อมูลช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกดีกว่าครับ ข้อที่ 1 ขนาดตัวถังรถนะครับ มีขนาดใหญ่สุดในคลาสเลย CRV Mazda CX-5 พวกนี้ก็เทียบไม่ติดนะครับ ในด้านมิติของตัวถัง ใหญ่และนั่งสบายในระดับหนึ่งเลยครับ ข้อที่ 2 เป็นในด้านของความแรงนะครับ 243 แรงม้า 530 นิวตันเมตร และก็เป็นระบบไฮบริดด้วย แรงไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ในข้อนี้ผมได้ลองขับมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Haval H6 ตัวจริงนะครับ แรงจริงๆเลย เหยียบแล้วก็พุ่งทันทีเลยครับ แต่ถ้าให้เทียบกับความสปอร์ตในการขับขี่นะครับ ยังสู้เจ้าตัว mg hs PHEV ไม่ได้นะครับ แต่มันก็แรงอยู่นะครับ ตัวเลขของเขาก็คือ0ถึง100 ก็ประมาณ 8.5 วิเลยครับ ส่วนเรื่องพวงมาลัยขับเบาขับสบายครับ และในหมวดสปอร์ตพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นมาทำให้มั่นใจขึ้น อันนี้ก็ผมว่าขับได้นะครับ ไม่ได้เบาจนเกินไป และผมก็ลองขับไปที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกสั่นนะครับ เขาน่าจะแก้ไขในส่วนนี้แล้วในตัวขาจริงครับ เพื่อนๆคนไหนไปลองขับแล้ว มาแชร์ประสบการณ์การลองขับหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ และข้อที่ 3 ออปชั่น ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ในข้อนี้นี่มีมากกว่าคู่แข่งทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาก็ชัดที่สุดในคลาสด้วย ระบบตามคันหน้าแล้วก็ lane keep รุ่นอื่นก็มีเหมือนกัน แต่เขาก็มีระบบที่ออกห่างจากรถใหญ่ให้ด้วย ระบบถอยจอดอัตโนมัติถึง 3 ระดับ อันนี้ก็เหมือนกับใน Mercedes-Benz ครับ แล้วก็ระบบถอยจอดออกจากซอยตัน อันนี้ก็เหมือนกับใน BMW เลย ระบบเตือนรอบคัน เบรกอัตโนมัติ และอีกเยอะแยะเลยครับ ข้อที่ 4 ดอกเบี้ยนะครับ โปรเขาถูกมากๆเลย เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะครับ ถ้าจองทันนะจะมีโปร 0% ด้วย แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราผ่อน 4 ปีเนาะ ดาว 25% ดอกก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 1.79 หรือว่าถ้าดาว 10% จะอยู่ที่ 2.19% เองนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับรถใหม่ขนาดนี้ ข้อที่ 5 นะครับ เป็นคำสั่งเสียงและแอปพลิเคชันอัจฉริยะ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับ iSmart ของ MG นะครับคำสั่งเสียงผมก็ได้ทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็คือมันเร็วมากๆ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับ การตอบสนองของเขานะครับเร็วกว่าของ MG ด้วยซ้ำไป ในส่วนของแอปพลิเคชันของเขาก็จะสามารถเช็คและก็ตรวจสอบข้อมูลต่างๆของรถได้ แล้วก็สามารถควบคุมเกี่ยวกับการล็อกประตู ระบบที่เป็นปิดกระจก ระบบปิดหลังคาสลูประบบที่เป็นเปิดปิดฝาท้าย ระบบที่เป็นเปิดปิดเบาะระบายความร้อน แล้วก็จะเป็นเปิดปิดระบบปรับอากาศ แล้วยังมีระบบปรับอากาศอัจฉริยะ ยังมีระบบฟอกอากาศ ระบบค้นหารถยนต์ อันนี้ก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 5 ข้อดีของเจ้าตัว Haval H6 วันนี้ และถ้าใครอยากรู้ข้อจำกัดนะครับ ก็สามารถกดดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ได้เลยครับ และถ้าใครมีประสบการณ์ในการลองขับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือว่ามีข้อดีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้เลยครับ เพื่อนๆจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อได้ครับ